ฟุ้งซะเหนื่อยก็ได้
ฟุ้งจนเหนื่อย
เวลาฟุ้งแล้วรีบดึงมาจนเหนื่อยก็ได้อีก
ค่ะ ค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ
มันได้หลายเหนื่อย ค่ะ
เพราะปกตินี่จะเป็นคนชอบอ่านหนังสือชอบฟังชอบ
อยู่เฉยๆอ่ะ
คุ้นเคยกับการค่ะหรือว่าทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาค่ะเวลา เราฟังหรืออ่านหนังสือท่านอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับรู้ แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงมีอีกเรื่องนึงเลยค่ะกับตัวเราเองจริงๆเนี่ยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ายัง ต้องพยายามอยู่อะค่ะอาจารย์
เวลาคุณจะนอนแล้วจะลุกไปทำอะไรแต่อะไรพอรู้ไหมตื่นนอนไม่รีบไม่อะไร
แต่ ตอนนี้ไม่รีบแล้วค่ะพอจะรู้เวลานอนอยู่ก็ แต่แปลกค่ะฝันเยอะจังเลยไม่ทราบเพราะฟุ้งอยู่หรือเปล่าพอหลับเนี่ยจะฝันอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลย
ไม่เป็นไรคุณเขาไม่ได้คุยไม่ได้พูดก็เลย ฝัน
อ๋อ
ใจคนเรา
ฝันเยอะมากเลยค่ะ <laughs> มากกว่าที่บ้าน
เราเคยได้พูดได้คุยใช่ไหมธรรมดาตอนนี้เราเกิด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้พูดได้คุยมันก็ขึ้นมาฝันเป็นเรื่องเป็นราวไม่เป็นไร
อ๋อค่ะไม่เป็นไรใช่ไหมหนูนึกเอ๊ะ แบบสติแตกไปแล้วเปล่า
ไม่เป็นไรคุณสติแตกในที่นี้ก็ไม่เป็นไรเราหัดอย่างนี้นะคุณ
ค่ะ
มันก็รู้บ้างไม่รู้บ้างเป็นธรรมดา
ค่ะ
แต่นี้ไอ้ตรงไหนที่เรายังไม่รู้หรือรู้ไม่ถูกตรงนี้ที่เราจะศึกษาอย่างคุณรังเกียจฟุ้งเนี่ยคุณไม่ชอบฟุ้งเนี่ยมันไม่ถูก แต่ว่ามันก็น่าเห็นใจเพราะว่านานๆเราจะได้หัดสักครั้งหนึ่งเขาก็ฟุ้งเชี่ยวอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็ตั้งไม่ติดเลยมันก็ขัดเคืองใช่ไหมไม่ชอบแต่เราพยายามหัดบ่อยๆเขาจะคุ้นเคยเองหัดจนกว่าเขาจะคุ้นเคยแต่ถ้าเขาจะคิดอะไรมากมายหลายอย่างก็ตามใจมันคิดไปได้พอใจสะใจ มันต้องประชดกันแบบนั้นอ่ะ
เคยเหมือนกันค่ะ
นั่นอ่ะ
พอคิดจนเมื่อยจนเหนื่อย
จนมันเบื่อแล้วก็นอนมันซะเลย
จนเบื่อ
เพราะเราไปบังคับมันก็ไม่ได้
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าบังคับน่ะก็เป็นกิเลส
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้ไม่สบายด้วย
เคยพยายามค่ะ
มันจะแข็งไปหมด เกร็งอ่ะนะฮะไปเกร็งตัวแข็งคอแข็งก็ไม่ถูกเพราะงั้นถ้าเขาฟุ้งมากจนตั้งไม่ติดก็ปล่อยมันไปให้คิดได้สะใจไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะอย่างคุณยายแบบหนูนี่ถ้าจะคิดอะไรไปพอนึกได้นะหนูจะนึกอย่างนี้ว่าเลิกคิด
เลิกคิด
เลิกคิดแล้วก็จะหยุดแล้วก็ใจก็จะสบาย
คุณ เลยฮะอ๋อก็
ก็จะแบบนี้
คุณห้ามได้ก็ดีสิ
หนูเริ่มคิดอันนี้เป็นกิเลสใจจะคิดว่าเอ๊ะนี่กิเลสเนี่ยเลิกคิด
อ๋อเลยไม่เอาเพราะรังเกียจกิเลส
เลิกคิด
อ๋อ
ก็จะหยุดก็จะสบายแล้วใจก็จะไม่
ค่ะเราเปลี่ยนอารมณ์สักก็ได้
เปลี่ยนเนี่ยหนูจะเปลี่ยนได้เร็ว พอจะรู้สึกตัวเร็วแล้วก็จะเปลี่ยนว่าเลิกคิด
แล้วแต่ และอันนี้แล้วแต่
แล้วพอจะคิดไปเรื่องถ้าเป็นฟุ้งถ้าเป็นไปคิดสิ่งไม่ดีอุ้ยนี่จิตชั่วไม่ดีเลิก
อ๋ออ๋อ
จิตชั่วออกให้ออกจากไป
เหรอ
จะคิดแต่สิ่งดีๆก็จะเลิกก็จะไม่ก็จะปกติดี
อ๋อ อ๋อก็ดีค่ะก็เรียกว่าหัดง่าย
หนูจะเป็นคนหัดง่าย
อ๋อเหรอ แต่ต้องหัดให้ถูกนะ
และหนู
ให้ถูกจะดี
เนี่ยอธิษฐานกับพระพุทธรูปนะคะ
เหรอ
ว่าขอให้เจอท่านที่ดีๆที่รู้ได้มาสอนว่าเราอยากจะไป
ให้พระพุทธรูปมาสอน
นิพพานบ้าง คืออธิษฐานขอพระพุทธเจ้าบารมีพระพุทธเจ้าเนี่ยได้มาเจอคุณยายนี่ดีมากหนูจะมาอยู่
ให้ อ๋อ เหรอเอางั้นเถอะเหรอ
แล้วหนูตั้งใจไว้แล้ว
เหรอฮะ
ว่าเราจะไปนิพพานเราจะต้องตัดพวกนี้ให้ได้
อ๋อเหรอแล้วคุณไม่ห่วงทรัพย์สมบัติของคุณเหรอใครจะดูแลให้
ไม่ห่วงอ่ะ
เหรอ
มันไม่ใช่ของเราเราตายมันก็ไม่ใช่ของเรา
อ๋อ และเพชรนิลจินดาคุณจะเอาไว้ทำยังไง คุณไม่ห่วงคุณไม่
ไม่ห่วงแล้วค่ะ
ฮะ
ไม่ห่วง
เดี๋ยวคนก็มาลักขโมยไปแล้วทำยังไง
ไม่ห่วง
หายก็ช่างมัน
อยู่ในเซฟแบงค์ไม่ห่วง
อ๋อ ก็เป็นเครื่องอุ่นใจแล้วอะ ไปอยู่ในเซฟของแบงค์มันก็อุ่นใจแล้ว ก็ดีเนี่ยก็คุณก็เป็นคนฉลาดไม่ควรจะเอาไว้กับเนื้อกับตัว ฝากเขาไว้ดีแล้ว
ไม่นี่หนูตั้งใจแล้วว่า
อ๋อ
เราอยากจะไปนิพพานเนี่ยเราต้องทำให้ได้ ถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยเราจะไปได้ยังไง
ไม่ใช่คุณเราต้องสร้างบารมี
เราต้องสร้างบารมี
สร้างบารมีก่อนอย่าเพิ่งคิดว่าต้องไปให้ได้
ใช่ ต้องสร้างบารมี
จะไปได้เราก็ต้องมีปัญญา
ใช่
อันนี้ถ้าเราไม่
และต้องขอท่านผู้รู้ที่ดีๆมาสอนเราเนี่ยขอบารมีพระ
เรา จะทำยังไงถึงจะรู้ว่าผู้สอนเราอ่ะคนนี้มีดีหรือไม่ดีอ่ะคุณจะรู้ได้ยังไง
ก็เนี่ยมาฟังคุณยายสอนที่รู้ว่าดี
เอาอะไรมาเป็นเครื่องวัดเราว่ารู้ว่าดี
ก็ฟังเลยใช่ใช่ใช่แต่หนูเคยไปฟังหลายคนมาฟังแล้ว
อ๋อใช่
หนีค่ะ
เหรอ
ไม่ถูกใจหนี
อ๋อไอ้ตรงนี้ถูกใจแล้วว่างั้นเถอะ <laughs> ถูกขัดข้อบ่อยๆเลยถูกใจ
ไม่ใช่คือถ้าพูดแล้วแบบคนกิเลสคนอะไรที่จะรู้อ่ะก็จะหนีว่าอุ๊ยอันนี้มันคนกิเลสอันนี้มันไม่บริสุทธิ์
เหรอโอ้เก่งนะรู้ได้ว่าไม่บริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ คุณเอาอะไรมาเป็นเครื่องเปรียบเทียบว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์
ก็กิเลสไงคะกิเลสตัณหาอะไรเนี่ย
คนทุกคนก็มีกิเลส
มีทุกคนหนูก็มีเยอะเลย
แล
ตัวรู้ว่าตัวเองมีเยอะมีแต่กิเลส
้วคุณจะมารู้ว่าแดนพูดในความบริสุทธิ์จะรู้ได้ไงเพราะดิฉันยังไม่ได้ปัจจัยของกิเลสก็ยังไม่มีออกมา
ไม่เพราะว่าฟังคุณยายพูดนี่พูดตามแบบว่าเป็นจริงอ่ะคือในจิตจะว่าเออใช่ใช่
ใช่อะไร
พูดนี้ถูกใช่แล้ว พูดอย่างนี้ถูกใช่แล้ว
ใช่แล้วนะใช่อะไรใช่ของใคร
ถูกต้อง
ถูกต้องของใคร
ของพระพุทธเจ้า
อ๋อไหนอย่างปัญญาได้ซะด้วยนะว่าพระพุทธเจ้ารู้อย่างนี้
ของพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นของพระเจ้าโดยแท้
เก่งจริงๆเลย
คือเรามาถูกทางแล้ว
เหรอ
เป็นของพระพุทธเจ้าโดยแท้ก็อย่างที่เขาให้ดูองค์พระในตัวให้พาไปเที่ยวนรกสวรรค์อะไรเงี้ยก็จะเป็นคน
โอ้คุณก็ทำมาแล้วโอ้เก่ง
นั่งสมาธิหนูจะขึ้นไวตอนแรกหนูไม่เคยเชื่อพวกนี้นะคนพูดแบบอุ้ยหลอกโกหกไม่เชื่อหรอกว่าตัวลอยได้เลยได้
อ๋อ
พอหนูไปนั่งสักพักนะถอดตัวลอยได้ก็เลยนั่งสมาธิเอ๊ะทำไมมือไม่ติดขาไม่เจ็บเลย
ตัวคุณลอยไปได้เลย
ถอดลอยขึ้นมาหนูแค่นี้เองพอนึกนิวรณ์ปุ๊บหล่นเลยค่ะหนูเอ๊ะทำไมตัว
ถอดออกไปเลย อ๋อ
มือนิ้วมันไม่ติดกันแล้วขาทำไมไม่เคล็ดแล้วมันหล่นมาเลย
อ๋อ
ดูถึงจะเชื่อว่าการนั่งไอ้สมาธิ นี่ก็เป็นจริง
อ๋อเหรอ
เพราะว่าประสบกับตัว
แล้วทำไมคุณไม่ทำล่ะดีแต่ลอยได้
ไม่ชอบเพราะมันเป็นกิเลสหนูอยากมาทำวิปัสสนา
อ้าว ไอ้ตัวลอยได้มันเป็นกิเลสตรงไหน
ไม่รู้มัน เคยลอยได้คือก็ยังไงอ่ะเวลามันขึ้นไปที่ก็เกิดนิวรณ์แล้วว่าทำไมตัวลอยอะไรนะคุณว่าถ้าเราฝึกมากๆก็จะ เคยชอบแบบวิปัสสนา
ไปนรกได้ด้วยไปสวรรค์ได้ด้วยมันก็ดีนี่นะ
มันเป็นกิเลสแต่เราอยากเรามันยังไม่ไปพระนิพพานยังไม่ไปสายนิพพาน
ก็ไปเห็นสวรรค์ไม่ดีเหรอเห็นนรกไม่ดีเหรอ
ก็เห็นแล้วก็คิดว่าตัวเอง ยังไม่ได้ใจเพราะเป็นปัจจนึกน่ะไม่เชื่อแต่ถ้าตัวลอยไม่เชื่อเพราะประสบกับตัวเองไม่เชื่อ
อ๋อ นะ อ๋อลอยขึ้นไปสูงไหม
ขนาดนี้รู้สึกขนาดนี้
เหรอฮะ ก็ดี
อันนี้เชื่อแต่ถ้าว่าไปเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นอะไรเนี่ยนะเขาพาไปเนี่ยอันนั้นยังไม่เชื่อ
อ๋อ
อันนั้นไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ
เขาก็มาชวนอีกแต่ว่าไม่เอาแล้วคือว่ามันเราอยากจะไปทางสายวิปัสสนาคือไม่อยากเห็นอะไรอ่ะจิตหนูนะไม่อยากเห็นอะไรคือจิตหนูจริงๆแล้วอยากละกิเลสได้
เหรอฮะ อ๋อ ดีดี
อยากสิ้นอาสวะกิเลส
อ๋อดีดีเดี๋ยวคุณชุดมาว่าต่อไปหน่อยเดี๋ยวได้ทานข้าวด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญทานข้าวด้วยกัน คุณอย่าเพิ่งกลับนะ
ไม่หนูจะไปอยู่ที่นี่แหละ
มาอยู่นี่โอ้
มาฝึกที่นี่
เหรอฮะอ๋อ
ปกติเป็นคนที่สบายมากๆเลยแต่ทำไม่ได้
ได้ได้ นั่น
พอเข้ากรรมฐานจริงอะนะคะ
อ่า
คือวันก่อนจะเข้ากรรมฐานฟังท่านอาจารย์ที่ว่า สอบอารมณ์มาครั้งหนึ่ง
ครั้งที่แล้ว
ค่ะครั้งที่แล้วเวลาเราอ่านหรือเราฟังของคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
เราก็แบบเหมือนกับเรารู้ว่ามัน <coughs> เป็นยังไงแต่ว่ามันเหมือนกับมันยังไม่มา รู้สึกกับตัวเองแต่พอหลังจากที่เข้าไปแล้ว
ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่า คือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เวลาฟังท่านอาจารย์ตอบคนอื่นหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนอื่นๆเนี่ยกับพระหรือว่ากับคนอื่นก็ตามเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับรู้สึก ที่ตัวเองรู้สึกเยอะเลยคือท่านอาจารย์ก็เหมือนจะได้ตอบปัญหาของหนู
อืม
ที่เกิดขึ้น
อ่า
ที่แบบอยู่มา 4-5 วันเนี่ยนะคะแล้วรู้สึกได้เนี่ยก็เหมือนกับได้รับคำตอบไปบางส่วนแล้วนะคะแต่ว่าที่
อืม
คือตัวเองยังอ่อนประสบการณ์คือจริงๆแล้วเข้านี่ก็หนที่สองและห่างกันมากห่างกันนาน
ค่ะมันห่าง กัน ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะมันก็เลยเหมือนกับมาเริ่มใหม่เลยค่ะ
มันต้องอาศัย ฝึกบ่อยๆ
ค่ะตอนนี้คือ ก็จะพยายามหาโอกาสมาฝึกบ่อยขึ้นค่ะเดี๋ยวกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
มีอะไร
ค่ะ งั้นวันนี้ก็ คุณบัญชายังไม่คุยเลย
ผมกลับถาม
เป็นไงบ้างคุณ
ท่านอาจารย์นิดนึง ก็ ปัญหาก็จะคล้ายๆส่วนใหญ่ก็ จะมีปัญหาเรื่องนั่งอะครับ
อะไรนะ
นั่งเวลานั่ง
ปัญหาเรื่องนั่ง
ครับ
เป็นไงฮะ
เว ลานั่งเนี่ยมันจะ มันจะฟุ้งใช่ไหมครับแล้วเวลาฟุ้งเนี่ยก็คือ ก็คงยังมีปัญหาอยู่คือแบบฟุ้งแล้วเนี่ยแทนที่เราพอเรารู้ว่าเราฟุ้งเนี่ย เราจะดึงกลับหาตัวเราอย่างเงี้ย
ดึงอีกแล้ว
มัน
ยังดึงอยู่
บางทีมันก็ไม่มานะมันจะไปอื่นๆแทนเลย
ขนาดดึงยังไม่ค่อยจะมา
ครับขณะดึงก็จะไม่ค่อยจะมาอยู่เมื่อวานเนี้ยมีอันนึง คือเหมือนกับว่าเรากำลังฟุ้งเรื่องนึงอยู่ พอรู้เรื่องนั้นปั๊บเราก็ไปดูเรื่องที่เราฟุ้งซะเลย
อ๋อ
พอกดไปดูปั๊บก็จะเห็นว่า ในระหว่างที่เราดูใช่เราเห็นเป็นหน้าคนคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออจริงค่ะเล่าไป
ระหว่างที่เราเห็นอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแล้ว เราก็รู้ว่า พอเห็นสิ่งนั้นก็จะฟุ้งไปอีกเรื่องนึงแล้ว คือเห็นว่าเขาจะเคลื่อนไปอย่างเงี้ยครับ แล้วทำไมมันถึง พยายามดึงกลับมาที่ตัวเองมันก็ ไม่มานะ
ไม่มา
ไม่มาก็จะไป
ดื้อเนาะ ไปเที่ยวเก่ง
ฟังเสียงไปเห็นไปอะไรอย่างเงี้ยครับเช่นเรามองที่พื้นเนี้ยมันก็ จะลงไปที่พื้นบ้างไปที่เสียงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อยากขอถามอะไรที่เป็นปัจจุบันว่าไม่ใช่ปัจจุบันคือเป็นเหตุเพิ่งเกิดเมื่อกี้ครับคือเมื่อกี้ที่ฟัง ท่านอาจารย์สนทนาอยู่กับ คุณป้าท่านหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ ใจผมเนี่ยก็หลุดไปเลย คือลืมไปเลยลืมตัวเองแค่ว่า เมามันมากกับบทสนทนานั้นแล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินจนลืม
ลืมไปเลย
พอ ระหว่างนี้ บทสนทนานั้นจบ เปลี่ยนจากท่านหนึ่งไปอีกท่านหนึ่งเนี่ยครับ แล้วก็ เหมือนกับว่าเรากลับมารู้สึกอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เป็นธรรมดาของเขาอะ
ที่ เป็นธรรมดาของเขาใช่ไหมครับ
ของเขาอย่างเงี้ยเขาเป็นคนอย่างเงี้ยคุณไม่ใช่แต่เป็นคนนั้นคนนี้เหมือนกันหมด
อ๋อเหมือนกันหมด
ห้ามไปสนใจตรงนู้นก็ทิ้งตัวหมด ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยเขาเป็นคนอย่างนี้เองจะได้รู้เขาบ้างว่าเขาเป็นคนอย่างนี้
เขาเป็นคน อ๋อ ก็เป็นการเรียนรู้ไปอย่างนี้นะฮะ
ฮะ
เป็นการเรียนรู้
ถ้าเรียนรู้ทุกเรื่องคุณถ้าระวังใจถูกต้องคือเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาเนี่ย
เขาไป ครับ
เรียนรู้ได้หมดละฮะ แต่ที่รู้ได้เนี่ยเพราะเรามีสังเกตนะ ไม่งั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าเราไม่เคยรู้
ใช่
ตอนนี้เราก็เคยรู้เอ๊ะเมื่อกี้นี้จิตใจเราไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
พอตรงนี้มันไปหมดเนื้อหมดตัวเลยนะไปอยู่ที่เรื่องราวที่เขาพูดกัน
ใช่ ใช่
ตัวเรานี่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เลย
ค่ะ
ตัวเรามันหายไปเลยนะ
หายไปเลย
ว่าอย่างนั้นนะ
จริงเขาเป็นอย่างนี้คุณ
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรวะ
ไม่ทราบครับ
เพราะมันไม่ใช่เรา
อ๋อไม่ใช่เรา
แล้วแต่อารมณ์ แต่ถ้าเราฝึกเข้าจนเขามี อะไรความรู้ตัวได้มากๆมากๆเขาก็จะเบาลงไปเองเขาจะไม่มุ่งทุ่มไปกับอารมณ์
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเวลาของคุณเพราะงั้นเวลาคุณดูอะรูปหรือดูอะไรก็ตามคุณจะมุ่งไปหมดที่อารมณ์หมดเลย เนี่ยไม่ที่อันนี้ทิ้งหมดเลย ถ้าทำธรรมดาไม่ใช่เราจะมาต้องคอยรู้สึกตัวคอยรู้สึกตัวไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเรามุ่งไปหมดอันนี้ก็ไม่มีแต่ถ้าเราไม่มุ่ง เราไม่ได้มุ่งเราใส่ใจแบบไม่มุ่งก็มีใส่ใจแบบมุ่งก็มี แต่ใส่ใจแบบไหนถ้าใส่ใจแบบมุ่งก็ไม่มีละหมดเนื้อหมดตัวไม่รู้เรื่องกันเลยแต่ถ้าใส่ใจแบบไม่มุ่งนะอย่างเงี้ย ที่เราฝึกแบบเนี้ยใส่ใจ แต่ไม่มุ่งไปหมดมุ่งหมายถึงทุ่มเทความ รู้สึกเนี่ยไปที่อารมณ์หมด
ครับ ก็คือใส่ใจแบบไม่มุ่ง
ค่ะไปใส่ใจแบบไม่มุ่งอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย
คงต้องฝึกอีกนาน
คุณควรศึกษาแต่นี่ของคุณยังพอใส่ใจอะไรก็มุ่งไปหมดไงฮะ
ครับ
มันก็
ใช่
เป็นธรรมดาเพราะเราอยู่คือทำสมาธินี่เราต้องมุ่งกับอารมณ์นะ
ครับ
มุ่งด้วยให้มันรวมกัน
ใช่ครับ
ฮะ มันก็คุ้นเคยเหมือนกัน
ครับ วันนี้ก็เพิ่งเข้าใจที่ว่า เราเดินเพราะเราต้องการจะดูที่เราจะเดิน
เดินเพราะต้องการจะดู
ครับ
เดินอ่ะคุณว่าถูกไหม
ไม่ถูกนะ
และที่ถูกคือ
เรามีเหตุจำเป็นว่าเราจะเดิน
ค่ะ
แล้วเราก็ไปรู้สึกเวลาขณะนั้นที่เราเดินนั่นนะ
ไปรู้สึกในอาการที่ก้าวเดินไป
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไปทำขึ้นมาให้ไปดูว่าเป็นเดิน
เดินเพื่อจะดู แต่ว่าความเข้าใจที่ยัง ไม่พร้อมเนี่ยมันก็ทำให้เป็นอย่างนั้นได้ แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็ไม่คิดอย่างนั้นไม่คิดแบบนั้นอย่างที่คุณตอบมาอย่างนี้ถูกต้อง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจนะเราก็ต้องคิดว่าเราจะไปเดินเพื่อจะดู
ใช่
ยืนเพื่อจะดูอีกด้วยนะอย่างเนี้ยเดนพูดมักจะพูดว่านั่งนอนเดิน
ใช่
ยืนไม่พูดเลย
ใช่
ผู้ปฏิบัติก็นั่งก็แล้วนอนก็แล้วเดินก็แล้วยืนเขายังไม่มีเขาก็ยืนเพื่อจะดู
ใช่ครับ
อย่างนี้คุณว่าถูกไหม
ก็ไม่ถูก
ไม่ถูกนะและไอ้ที่ถูกมันคือ
จำเป็น
อ๋อ
คือจำเป็นคือมันมีมันต้องมีเหตุของมันมาเรื่อยๆ
จำเป็นจึงค่อย ฮะ
แล้วก็ไปเห็นโดยที่ไม่ได้สังเกตมันคือมันรู้สึกขึ้นมาแต่มันยังไม่เกิดขึ้น
อ๋อ แล้วคุณมีไหมลูกยืน
ก็คง ต้องมีบ้าง
ยัง ต้องมีบ้างแต่ยังไม่รู้
แต่ยังไม่รู้
ไม่เป็นไรคุณ
อืม
รู้ว่าเรายังไม่รู้ก็ใช้ได้
อืม
แต่ขออย่าให้ไปยืนเพื่อจะดูกันเลย
ใช่อันนั้น
นะ ยังไม่รู้ว่ามีรูปยืนไม่ยังไม่มีก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าไปยืนขึ้นเพื่อจะดูนะไม่ถูก
ครับ
อย่างไรอย่างไรรูปยืนก็ต้องมีแต่เรายังไม่รู้
แต่สังเกตเห็นว่าถ้าตอนเช้าเราตื่นนอนเนี่ย เป็นเวลาที่ เราจะขาดการที่จะมาเพ่งพิจารณาตัวเรา อย่างเช่นตอนนี้ใกล้ตี
อืม
5เราเกิดจะไปห้องน้ำแล้วเราขึ้นมา
อ๋อ ฮะ
ปกติเราจะลุกพรวดไปเลยแต่พอมาอยู่ที่นี่เรารู้สึกว่าเราจะต้องชะลอมันหน่อยนึงคือ
อืม อ๋อช้าลง
เวลาเรานอนเราก็รู้สึกตอนใกล้ตื่นเรารู้สึกตัวเมื่อย
อืม
แล้วรู้สึกว่ามีความทุกข์
ฮะ
เราก็ต้องรู้สึกพลิกตัวสักหน่อยนึง
อ่า
แต่พอจังหวะที่เราพลิกตัวแล้วเราก็รู้สึกว่ามีอีกสิ่งหนึ่งคือเรามีทุกข์ที่ต้องไปห้องน้ำเราก็จะรู้ทุกข์นั้นพอรู้ทุกข์นั้นเราเห็นสาเหตุที่เราจะไปแล้ว
อืม อืม อืม
พอเราจะไปเนี่ยปกติเราจะมานั่งคิดนอนนั่งยืนแล้วเดิน แต่พอตอนเช้ามันไม่มีอะไรมาบอกเราอะแต่พอเราทำพอเราขึ้นมาอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อ
เราจะเหมือนไม่แน่ใจว่านั่นเป็นความรู้สึกหรือเปล่าครับมันจะเป็นเหมือนกับว่าเราค่อยๆขึ้นมาแล้วเราก็มานั่ง แล้วเราก็ ยืนแล้วเราก็จะเห็นไปอย่างนั้นแต่เสร็จแล้วมันก็ไม่ พอเราไปตั้งใจ มองเขาอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่เราก็จะไม่เหมือนกับว่าเราก็จะไม่เห็นเขาอีกเลย ก็เลยยังสับสนอยู่มันเลยเข้าใจแล้วว่าบางครั้งมันหมิดเหมหรือมันไม่แน่ใจว่านี่มันนึกหรือมันรู้สึก
อืม
มันยากมากเลย
ยังเข้าใจยากอยู่
ใช่ยากมาก
ค่ะ ไม่อย่างนี้ใหม่ๆส่วนมากเราจะนึก
ครับ
ความจริงรู้สึกนะมีแต่ว่านึกตามไปอีกที ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
ครับก็เลย
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ต่อไปนะเราฝึกได้บ่อยๆเราก็จะรู้ว่าอย่างนี้คือนึกอย่างนี้คือรู้สึก
ครับ
เราก็จะได้ใช้ความรู้สึกได้มากขึ้นเอง
ครับ
เขาจะรู้สึกได้มากขึ้นเองนึกก็จะน้อยลงไปเอง
อ๋อนึกจะน้อยลงไปเอง
ค่ะ
แล้วก็พยายามคือตอนนี้พยายามจะพากน้อยลง พอตอนมาใหม่ๆมันนักพากหนังเลย
<laughs> ก็มัวแต่พากอยู่เนี่ย มัวแต่พากอยู่ก็เลยไม่ได้รู้สึกไง
ว่ามา เราห้ามเขาก็ไม่ได้
อ๋อห้ามไม่ได้เหรอ
ห้ามเขาจนมีครั้งหนึ่งเป็นเรื่องตลกมากตอนมาอยู่4
อ่า
วันห้ามเขาจนเขาหันมา พูดไม่ห้าม เพราะว่าถ้าไม่พากก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันก็คงจะต้อง
เหรอเลยไม่พากก็ไม่มีงานทำก็เลยนั่งพากกันอยู่นี่เอง
ก็ไม่มีงานทำ ก็พากกันอย่างเงี้ยพากกันทั้งวันบอกไม่เหนื่อยก็ถามว่าไม่เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยพากไปเรื่อยๆ
นั่นสิ ทำไมถึงว่าไม่
พากแบบ
มีงานทำ
อย่างเช่นว่า สมัยใหม่ๆอยากรู้เรื่องรูปกับนาม แล้วก็พากเลยว่าเนี่ยนามไปรู้เรื่องรูป รูปยืน นามไปเห็นนามไปยินทั้งที่ความจริงบางทีพากจนเพลินนามยังไม่ไปก่อนหน้านามแล้วก็มี
นี่เรียกว่าพาก
ครับพาก
บางทีเราก็รู้อย่างเงี้ยอย่างปวดห้องน้ำอ่ะทำไมเราจะไม่รู้แล้วเรายังต้องบอกอีกใช่ไหม
ใช่
แล้วมันเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ตอนหลังก็เลยรู้สึก ก็น้อยน้อยลงโดยไม่บังคับ
มันน้อยลงเองอ่ะ
ค่อยๆ ค่อยๆน้อยลงไปเอง
น้อยลงเองถ้าเราฝึกได้บ่อยๆนะเขาก็จะน้อยลงไปเอง
ครับ
มันขึ้นอยู่กับการฝึกเพราะเขาไม่คุ้นเคยเขาคุ้นเคยแต่คิดนึก
ครับ
คุ้นเคยแต่รู้ข้างนอกไม่เคยมารู้ที่ตัว นี่เราต้องมาฝึกใหม่ให้เขารู้ใหม่
ครับ
ถ้ามัวไปรู้ข้างนอกมันก็เป็นปัจจัยของกิเลสหมดละ
ใช่ครับ
ถ้าเราได้มารู้ตัวสิได้รู้จักตัวได้รู้จักกิเลส อย่างนี้อันนี้ถึงจะใช้ได้
แล้ว คือไม่รู้ว่าจะขอถามอีกเรื่องนึงคือเมื่อกี้ฟังที่ท่านอื่นถามท่านอาจารย์นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นว่าเขามีอาการฟุ้งซ่านเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้เรามาฝึกของเราเองแล้วก็พยายามทำความรู้ตัว กลับมาที่รูปนั่งของเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างอันนี้คือการทำให้มันเกิดขึ้น
ทับขึ้น
แต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราไม่ต้องเรียกเขามาเขาก็จะมาของเขาเองถูกไหมครับ
อ๋อมันก็ต้องหัดเขาอะคุณเพราะเขาไม่เคยรู้นี่เขาก็คอยจะไปที่อื่นรู้อื่นใช่ไหมอดีตอนาคตว่างี้ก็แล้วกัน
ครับ ครับ
เราก็คอยมารู้ที่ปัจจุบัน นั่งก็มารู้รูปนั่งเดินก็มารู้รูปเดินนอนก็รู้รูปนอน เราก็หัดเขาอย่างนี้
อย่างนี้แสดงว่าตอนที่เราพาเขามาก็พามันด้วยความรู้สึกเหมือนกัน
พาก็ต้องมีความรู้สึกอะตอนนั้นแต่นี้อีตอนคุณเรียกว่าพามาคือเรามารู้รูปเนี่ยนะสมมติว่าเขาฟุ้งเขามีเรื่องใช่ไหมอดีตคิดไปเรื่องอดีตบ้างเรื่องข้างหลังบ้างเรื่องข้างหน้าบ้างมันก็เชื่อมกันอย่างนี้เรื่อย
ครับ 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 ครับ
แต่นี้เราก็พอตอนนั้นเราไม่มีสติเราไม่รู้หรอก
ครับ
เขาก็ไปของเขาเรื่อยๆพอรู้ขึ้นมาก็เรียกว่ามีสติ
ครับ
เราก็มารู้ที่รูปนั่ง กำลังนั่งก็รู้รูปนั่ง กำลังเดินก็มารู้รูปเดิน นี่วิธีคือวิธีฝึก
ครับครับ
ค่ะ
เข้าใจแล้วครับเฉพาะไปปฏิบัติ แต่คิดว่าอีกนาน
ค่ะ อ๋อค่ะคุณอยากคิดอะไรว่าจะต้องให้รู้เร็วๆก็แล้วกัน
นี่ถ้าเวลาเราทานอาหารทานอะไรก็รู้สึกว่ากำลังกิน
ค่ะเรารู้เหตุแล้วเราก็สำรวมในการรับประทาน
ว่ากำลังรับประทานกำลังทำ
ก็ไม่ใช่ ต้องบอกหรอกคือเราสำรวม
ต้องรู้สึกอยู่ตลอดเวลากิเลสจะได้ไม่เข้า
ตลอด อ๋อไม่ใช่คุณเดี๋ยวก่อน เราจะไม่ให้กิเลสเข้าก็ยังไม่ถูกนะ ถ้าเรามีความรู้อยู่ถูกต้องเวลานั้นเขาไม่เข้าเองเขาไม่เกิดเองไม่ใช่เขามาจากอื่นนะเขาอยู่ที่ใจเรานะ เดี๋ยวเข้ามามันอยู่ข้างนอกมันวิ่งเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ อยู่ที่ใจเราไอเนี่ยกิเลสนะมันอยู่ที่ใจเรา เพราะว่ามันได้ปัจจัยเรื่องของกามคุณอาหารเนี่ยเรียกว่ากามคุณมันมีรูปก็มีรสก็มีกลิ่นก็มีเสียงมันก็ยังมีอีกอันนี้ใช่ไหมแต่นี้ใจเราเนี่ยเรียกว่ากิเลสกาม มันมีอยู่เมื่อกิเลสกามมีก็ไปยินดีข้องในกามคุณ กามคุณคือ อยู่ภายนอกรูปรสกลิ่นเสียงแต่ตัวเราก็เป็นกามคุณได้นะ เพราะเราก็ติดสวยไอ้นู่นดีอันนี้ผมสวยหน้าสวยจมูกสวยมันก็ไปติดเนี่ยพวกนี้ก็เรียกว่ากามคุณ ค่ะ
แต่เวลาที่เห็นหน้าในกระจกหวีๆนี่ไม่ใช่ของเรา
โอ้ย
หนูคิดอย่าง
ไม่ได้คนในเรานึกบอกเขา
หน้าไม่ใช่ของเราเดี๋ยวก็ตายแล้วหรืออะไรคิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็เน่าแล้ว
แต่มันก็ดีถ้าเรานึกถึงความตายเนี่ยดีคุณ
เรื่องนี้คือความตาย
พระพุทธเจ้าสรรเสริญเรียกว่ามรณานุสติ
ค่ะ
ถ้าเรานึกถึงความตายเสมอเราจะไม่หลง
แล้วเว
รูปหลงตัวมาก
ลาหนูทาครีมที่หน้านะเวลาหนูบอกว่าทาให้ลูกมัน เดี๋ยวมันจะได้ไม่ตึง
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ทรมานไม่ใช่ของเราเดี๋ยวมันเน่าตายแล้ว หนูคิดอย่างนี้แล้ว
ไม่ใช่ที่เราทำอย่างนี้เพราะอะไรต้องทานู่น ทาเนี่ยเพราะว่าไอ้หน้าเนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรให้ช่วยมันก็เกิดทุกข์เหมือนกัน
เกิดมันทุกข์เกิดการแสบเคือง
มันเกิดทุกข์ได้เหมือนกัน
แล้วก็อีกอย่างก็ยังติดความสวยเดี๋ยวมันจะได้ไม่เหี่ยวเร็ว หนูคิดอย่างนี้ว่าท้ายลูกมันสัก
แต่มันหนีเหี่ยวไม่พ้นหรอกคุณเนย
เพราะเดี๋ยวไม่เหี่ยวเดี๋ยวมันจะไม่ย่นเร็ว
ยังไงมันก็ต้องเหี่ยว เหี่ยงด้วยและเหี่ยวด้วยและยังแห้งด้วย
ไม่ยังมีกิเลสกับหนูตัวว่าตัวที่มีกิเลสมากๆเผลอนิดนึงไม่ได้เดี๋ยวมาละ
ถูกแล้วอันนั้น กิเลสเนี่ยความจริง อะไร
บางทีจับบางทีคิดเลยมาละ
คุณว่ากิเลสเกิดมันเสียหายตรงไหน
ทำให้จิตใจเราไม่สงบ
เอ้าคุณจะเอาแต่สงบกิเลสเกิดมันไม่บาปกรรมนะ
จิตใจไม่มีความสุข
กิเลสเกิดนะไม่ได้บาปนะไม่ได้ผิดศีลนะ
ค่ะ
ความจริงน่ะ แต่แล้วมันเสียหายตรงไหน
มันทำให้ กิเลสมาจริงแล้วทำให้เราไม่
กิเลส
ใจไม่สงบ
ใจไม่คุณอยากสงบอันนี้ไม่ใช่เรื่องกิเลสเกิดเนี่ยมันไม่มีโทษภัยอะไรหรอกเพราะไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมแต่มันสั่งสมไว้ในสันดาน
ค่ะ อ๋อใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อ มันสั่งสมไว้ในสันดานสันดานแปลว่าความสืบต่อ
ใช่ใช่
มีกิเลสมากๆมันก็กิเลสมันก็เกิด
เกิดอยู่นั่นแหละ
แล้วเกิดเล่าเกิดแล้วเกิดเล่า
ทำให้เกิดวัฏฏะสงสารไปเรื่อยๆ
ไม่มีทางตัดได้หรอกเพราะกิเลสมันก็วิจิตรพิสดารของมันหนักเข้าไปทุกทีแหละ
ใช่ไหมคะใช่ ใช่ คุณป้ากับคุณยายแม่พูดถูก
ถ้าเราไปเสนอความต้องการตามความต้องการของกิเลส ไอ้กิเลสมันไม่เคยพอว่าแค่นี้ฉันพอไม่มีอ่ะ เหมือนผู้ชายมีเมียคนเดียวอ่ะคิดว่าพอเหรอไม่พอ
ใช่
มันก็มีอีกเรื่อยๆไป มันเคยเสพซะแล้วสั่งสมสันดานตนเองให้มากๆในกามมันก็มากๆในกามอยู่นั่นแหละ อันนี้คือกิเลส
ใช่
ที่มีโทษมากคืออย่างนี้
ทำให้ติดในสันดานต้อง
ค่ะมันไม่เสียศีลผิดศีลอะไรหรอกค่ะแต่มันเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ มันทำให้เราเกิดในสังสารวัฏ
ถ้าคุณ เกิดมาแล้วมีสันดานไม่ดีด้วย
ใช่
มากๆด้วย
ใช่
ถ้าเราจะละกิเลสก็คืออย่าทำปัจจัยให้เขาขออนุโมทนาสาธุ